เตือนภัยล่าสุดนะครับสงกรานต์นี้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนหรือคนที่คิดจะมาขายของในสงกรานต์นี้นะครับระวังมิจฉาชีพตอนนี้เขามีวิธีการที่จะขโมยเงินของคุณในรูปแบบใหม่ล่าสุดตอนนี้และกำลังเป็นที่แพร่หลายครับโดยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างที่เรารู้กันนะครับพอสงกรานต์ปุ๊บคนจะเยอะใช่ไหมครับแล้วพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเขาก็จะตั้งบูธขายของกันถูกต้องไหมครับและเวลาเราซื้อของเสร็จปุ๊บเราก็จะสแกนตัว QR code ที่แปะอยู่หน้าร้านครับและนี่ก็เป็นช่องทางครับที่ทำให้มิจฉาชีพเขาเอาวิธีนี้มาใช้โดยที่เขาจะปริ้น QR code ปลอมนะครับและแอบมาติดหน้าร้านครับเพื่อนๆใช่ครับเพื่อนๆมิจฉาชีพเขาจะปริ้น QR code ปลอมแล้วแอบมาติดทับกับ QR code ของพ่อค้าแม่ค้าจริงๆครับทำให้เวลาเราซื้อของเสร็จปุ๊บแล้วเราสแกนเงินนะครับแทนที่เงินจะเข้าไปในของผู้ขายจริงๆจะถูกโอนเข้าไปในเงินของมิจฉาชีพที่เขาแอบเอา QR code มาแปะครับเพื่อนๆฉะนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนที่ขายของนะครับเอา QR code นะครับแปะเอาไว้ในร้านหรือจุดที่ทำให้คนข้างนอกหรือมิจฉาชีพครับเขาแอบมาแปะได้ไม่ถึงหรือแอบมาแปะได้ค่อนข้างยากครับเพื่อนๆและตัวเราเองด้วยก่อนที่จะโอนเงินทุกครั้งนะครับถามคุณป้าเขาก่อนหรือถามคนที่ขายของก่อนนะครับว่าคุณป้าครับใช่ชื่อบัญชีเนี่ยใช่ชื่อคุณป้าไหมครับถ้าท่านบอกว่าใช่ก็โอนเงินได้เลยครับเพื่อนๆและไม่ใช่เฉพาะร้านขายของนะครับแบรนด์ต่างๆหรือโลโก้ต่างๆที่เป็นบิลบอร์ดจริงๆเนี่ยที่เขามี QR code ใช่ไหมครับตอนนี้มิจฉาชีพก็เอา QR code ปลอมไปแปะครับผมตั้งใจทำคลิปนี้มาไม่ได้เป็นการชี้ช่องทางนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วเป็นข่าวจริงๆแล้วเลยตั้งใจทำคลิปนี้ออกมาเพื่อตั้งใจเตือนภัยเพื่อเราจะไม่สูญเสียเงินให้พวกมิจฉาชีพพวกนี้ครับและหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนและหวังว่าทุกคนจะไม่ถูกหลอกนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนแชร์ and like กันด้วยนะครับและใครมีความคิดเห็นว่าไงรบกวนมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ